สบายดีจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคนยามแลงๆเนาะหลังจากที่มาจากไป ไปเยี่ยมยาแล้วก็มาจากไปฮับน้องมุกน้องลุง มาเบิ่ง อันใดมันไฟซอดสายเด้อจ้าพี่น้องก็เลยไปแปลงแล้วก็
มันบ่ได้เป็นหยังเลยพ่อเอ้ย
รบกวนบ่นะกับบ่าวอลังมาเอาลงให้อีกเพราะว่ามื้อเช้านี้ก็รบกวนบ่นะ
ท้ายไฟโตน
สบายดีพี่น้อง
ดัดตัวนี้ออกได้
สบายดีแน่ทางนี้กะ น้องมุกเด้
จ้าปลาลง
บ่นะเพิ่นอ่ากำลังสิ
นี่ได้บ่น่ะ
เบิ่งวิธีป้อน บ่นะเอ้ย
ต่อนี่
ทางพี่กะเก็บฟืนเข้าไว้หลังจากที่อ่าน ปั่นแล้วเนาะตาแดดไว้ยาววันนี้เนาะ
เอ้ยนั่นแหละ
<laughs> อ่าเธอน้องมุกจับก่อนให้ยาสบายดีก่อนไว้
สบายดี
<laughs> หาก็มาเนาะกระเป๋าก็ยังมีทอด
บอกมาละ อย่าถือทอตัวนั้นออกไว้นอก เออถือทอนั้น
<laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่บ่าวฝรั่งก็พอดีมาเฮิ่นเสาโอนเลยก็เลย <laughs> รบกวนเพิ่นได้อจ้าขอมุกขอบใจที่มาซอย อีเมเอดพอมื้อเช้านี้ก็รบกวนบ่าวหน้าแล้ว
แม่เศร้านี่นะเราหน้าเอ็ดไทยค่ะ
<laughs> เพราะว่าโป้มน้ำมีขึ้นแหละ เวลาเราสิอันนั้นน้ำแล้วมันมีขึ้นพี่น้องเอ้ยน้ำก็เบิดแหละ มันเป็นน้ำไฟสายสายไฟมันซอดเนาะ และมันเอเธออันเซฟตี้คันหลันมื้อเช้านี้มื้อเช้านี้คือว่าไฟดับแต่ว่า <laughs> ถามสะอ้นว่าไฟดับบ่ใส่สายไฟเดียวกันหั้นนะ
เนี่ยเข้าไปข้างใน
อันนี้ก็ต่อท้อป้าท้อก็บักยาวๆนึง
สายหนึ่งบอกว่าน้ำเขาน้ำเขาค่ะมันเลยตัดทิ้ง
มองใดซอดเขาเจ้าก็ตัดทิ่มแล้วเนาะ นี่ก็ค่ำและอากาศก็เริ่มหนาวพี่น้องเอ้ย
มันแห้งแล้วเขาลองหันเบิ่งบ่ได้บ่หันเบิ่งว่าฝรั่งจับเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจับตัวหลังเขาจับตัวนี้แล้วหัน
นี่ก็ หาก็มาจากโรงหมอนี่แหละ
เอาไว้หน่อย พี่จะหาว
ป้าลูกเอ้ย
นี่ดิ
บ่บ่อย่าไปหันบ่บ่หันมันบ่หันมัน
ฮะ พอเราเอาลงง่ายได้
บ่บ่เอาลงทางยาวเลย
เอาลงข้างง่ายเลยบ่
เอามาหันพี่เบิดเอาเอามาหันไปเลยปะ
บ่ฮักบ่
เป็นจับต่อมาหันพี่เบิดมามันเลย มันบ่ฮัก
ป้าเบิดเลยมัน
ยากยากได้บ่นะเอาลงไปเขาหันเอาจังสบายหันเอาเทอละทอ
บ่ บ่บ่ฮักบ่ฮักเสือเอารถ
บ่
มันบ่ฮัก
บ่มีไม้ไผ่บ่ มาครับ
บ่
เอาเราเราเราไม่ตอบ
ตอนนี้ก็หาวิธีเอาท้อลงเพราะว่าท้อยาวแห้งพี่น้อง
หันเอาลงง่ายง่ายบ่นะ
โอ้ยมันสิง่ายนะ
บ่มีไม้มีไม้สังไผ่บ่ค้ำขึ้นนะนะเวลา
ตัวนี้
มันมีขอต่ออีพอ
หย่อนลงอ่ะ
มือเขาต่อนี่
เออ นี่เด้
บ่ต้องหันดอกโอ้ยมัน อันนั้นได
บ่เอาลงไปเลยบ่ต้องหัน
โมแมนหันได้ดิ
หัน
โมแมนโมแมนโมเกี่ยวหัน
อุ้ยนี่เด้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 
แม่นบ่
เอออุ้ยข่อยแห้งอันนั้น
เอา
หันหลุดพอหัน
จับดูหลังหลัง
เออ
จับเบอร์นั้นจับหลัง หันง่ายก็ได้
หันง่ายกว่าเขาถือเขาเอาลงค่ะมันสั่นเลย
จับเลยเรา จับเบอร์คุณหันดู
<laughs>
หันแต่อันเดียวหรอวะสิไปหันยังสองอัน
เออหันเดียวนี่เออเออ
<laughs> หันประจบมันก็ลอกแหละ
กูเปลี่ยนนั่นดูเห็นเห็นอีก อันเอาที่รถไอ้อินเนี่ย
มันหันเอาแล้วลงเทอละอันแล
เอาลงสะอาดอันสะอาด
จับท้ายมันแล้วก็มาต้อบัดนี้นั่นบ่
อะไรเดี๋ยวไปเออไปเฮ็ดทำอันนั้น
ใครแน่นะถอนี่มันถอหน่อยเนาะ
เออ กูไปเปลี่ยนนั้น
ไปเจอถอใหญ่อยู่ <laughs> โรงพยาบาลนะดึงที่ซ้ายน่ะเลย
นี่ดิ
กูเปลี่ยนก็ไปเสียร่องมันนะฮะนั่นเราที่รถแม่
เอาลงเทละคอมันเบ้าเขาได้บ่น่ะเอ้ย
เอาก็เอ็ดตามที่ <laughs> ผู้เอ็ดเธอสบายอะแหละ <laughs>
ตายนะ
ตัดได้ตัดได้ตัวนี้จะน่ะเอ้ย
บ่มีไม้สั่งไพ่บอก
ตัดวางนี่
บ่มีได้
อันน้อย
เพราะว่าคนที่คอโต
กูเอาลงไปนะอาหารหลังเนี่ย
โอ้ยใจ
ไม่หลับกันจะป่า
ต่ออยู่พอได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก กำขึ้นเรือข้ามกับอันนะแตงน้ำนะว่าสอง ข้ามกับแตงน้ำกับ แตงน้ำกับองค์ประตู
มื้อเช้านี่ก็รบกวนบ่นะแต่เช้าๆเพิ่นมาเบิ่งเฮอพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มามาเบิ่งเฮอจน สิบสองโมงพู้น ก็ยังแปลงยังมีแล้วอีแม่แล้วก็พอดีไปเอานางน้อยเลยแล้วก็เอา ใดไปเฮออ่าเขาเจ้าอยู่หานแปลงเฮอเลยหั้นนะป้าลุง เขาเจ้าก็เลยว่าไฟมันช็อต
ได้เศร้านี่คอยก็มอนาเฮ็ดนะ
สายมันนะ
มันมืดแน่เด้อโอ้ย
อันท้อนี่เอาลงพร้อมสายนี่บ่ เอาลงพร้อมสาย
นี่นี่บอล ทางทางนี่บ่ทางนี่เราเอาลงเนาะบ่นาเนาะ ทางนี่นะ
สิมีเซอร์พร้อมสายไฟพร้อมหลายอย่าง
ลองแล้วมึงเด้อขอสิลองให้เบิ่งเด้อ
ลองเบิ่งก่อนนะลองเบิ่งก่อน
โอ้ย
อ้าว
อย่าจับได้เด้อได้นะเด้อ
อย่าจับอย่าจับ <laughs> ไปสิซอดงึกงึกงักงักเด้อ
เอา
ได้ไหมป้า
เออเอาแล้วแล้ว
อ้าวพอวงมา
ได้เด้อ
เออ
<laughs> ทางนี้ก็มา ได้บ่
โอ้ยมอดแล้วที่ชอบมึงอะ
เอาคือบ่ได้ยินเสียงอ่ะ
<laughs>
ฮะ
บ่ได้ยินเสียงยังไง
เชื่อไหมเชื่อไหม ได้แล้วได้แล้ว
เอานั่นน่ะ
<laughs>
มอดแล้วมอดใช่โลด ปลอดภัยหายห่วง
คือภาษาบ่คือภาษาเด้บ่
ฮะ
คือภาษาเด้
เดี๋ยวนี้ไหน็
เจ ดมันมันเป็นไดใจเย็นๆนะปุ่มน้ำเบิดมือก็ไม่เต็ม แต่เวลามันฮ้อนนี่มันสิลั่นได้
แห้งไหน
มันเป็นแบบลั่นเองค่ะนะพี่น้องแบบนี้ค่ะ สบายแต่เวลาที่แบบมันฮ้อนแล้วมันลั่นเอง
เป็นตอนคนไปต่อกันจนเขาบอกนะ
มันสิมีปล่อยให้น้ำเฮาจน มีปล่อยให้ฮ้อนจน
คอยฮะเขาบอกว่าแน่นั้นละ
ระเบิดจนเพลอดอก จนซอดดอก
แบบแบบเขาโบใส่กระโบกันนะเด้ แล้วเขาบอกว่า คันเห็นแน่นอนละคันมันชนสนาไฟบัวไฟยางมันมันบึ้มบัวสีโล
โอ้ย
เออตัวนั้นมัน
เดี๋ยวมันเต็มตัดเองก่อน
ตัวนี้สมมติว่าน้ำสางเฮาบกนี่ มันสิตัดเองมัน
ก็มันฮ้อนมันฮ้อนมันสิตัด
มันหอนแห้งแล้วเฮาเฮาเฮ็ดแบบว่าเฮาเฮ็ดหึงอะเด้ เฮาอั่นโฟมหงแล้ว
ทางพี่ก็มาดินนำพี่น้องเลย <laughs> เออหนาวๆนึงก็ครับช่วงขาสั้น
หนาวๆพอดีเอานี่มาให้หมกให้หนึ่งนี่ เอาให้เอาเลย
อ้าวได้ของฝากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพลอเดี๋ยวนี้
ของต้นของฝากยายให้มันนะเด้อเงินแม่น้อยแน่แล้วก็แม่อ้นใหญ่อ้นน้อยเด้อ
เพลอเด้
เผือกได้นี่เด้อ
โอ้เผือก
เผือก
ป้าโตได้ของฝากอีกแล้วมาทุกเธอก็ได้ของฝากทุกเธอพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆพระองค์
นี่ แล้วตัวนี้นี่จะไปกินกับอัน น้องนัดเด้อน้องนัดกับแม่นั่นเด้อ
อ๋อ โอเคขอบใจขอบใจหลายๆเด้
แม่น้อย เออเพราะว่าเพิ่นเป็นไข้หนนะ
อ แม่นเห็นอยู่
อยู่นะเพิ่นเป็นไข้ก็เลย เอาของมาให้มันกินคือสี อันนั้น
ช่วงคือสิใช่
เออคือสีสว่างคือสีดีว่าซั่น
<laughs> แม่น
อ่านะ
ตอนนี้ก็กำลังสิเอาลงพี่น้องเอ้ย ทางพ่อวงก็มามีของฝาก โอ้ย ขอบคุณขอบใจหลาย
อ่าสวัสดีพี่น้อง
ๆยาเขาก็ออกมาเบิ่งแล้วอยู่ในห้องกับหลาน
มามาถึงมาลินมาเที่ยว
<laughs> เด้นี่สาวตู้นี่ยะ เพิ่นยังถามอยู่ได้เห็นคลิปเมื่อเช้านี้ยะถามว่าสาวตู้ <laughs> ทางนี้ก็กำลังสิเอาลง ค่อยๆบิดลงเอาเธอละคอเธอละคอพี่น้องเอ้ย นางน้อยสิถ่ายแล้วก็สิ
ตัวได้อีกบาทนี่
ไปจับของให้สาวตู้ต่อเพอสาวตู้สิไป เอาของให้น้องเมฆเด้อแม่ แม่เอ้ยไฟเหินสะอ้นนะใต้เองอหย่างว่าเขาเอิ้นโซลาร์เซลล์
เอ่อตั้งเวลาเด้
<laughs> แม่นสบายได้
เออตั้งเวลาแล้วมันก็ เออ ได้อัน
ยาวเนาะ
ใส่จรวด
ได้จุ่มเนาะได้จรวด
ยาวได้ยาวเอ้ยคนมันเลิก
อ๋อลงจังแม่นนี่นะ
คือเช้าคืนเช้าเช้า
ลาหน่อยเอ้ยมาแล้ว
ละ
ซุ่มนั่นนั่นอยู่เทิงมีตัวเฮาเอาออก
มาตัวได้ก็ได้ตัวได้ก็ได้
กำลังคนหนึ่งก็กำลัง
ตัวนี้บ่ มันมี
ตัวได้ก็ได้ตัวได้
ดึงเสือกดึงเสือก
ตัวผู้ตัวนี้
ก็ได้
จ้องทอไว้
เออเอาตัวผู้
ก็ได้
<coughs>
นี่มัน
เออมันมีอันนั้น
ทางพี่ก็กำลังบิด <laughs> รบกวนอีกแล้วเมื่อเช้านี้ก็รบกวนนี่
โอ้มือเช้านี่เทคอยให้เต็กช่องไอ้น้องค่ะมันมันมีน้ำได้เปียกเบิดเปื่อน
อืม
หนักไหนหนักจะได้ไหน
เบิด
ไปถอดคืนนี้
เออ
ยังดีว่ามีเกี่ยวแบบสิ
หนักปะ
เออ
อันสั้นจะสิได้ตัดแล้วก็ได้ต่อได้เสียเงินเลยเลยได้นี่นะ ใส่ข้อต่อซื้อนะ
เอามาแล้วตัวนะ
อันนี้เขา
บอลังก็เป็นคนเอาท้อพี่น้องเอ้ย
เอ่อมันมีก็ดีคือกัน
ทางผู้
ตัวนี้ตัวบัน
เออ ค่อยได้ได้หันเนี่ยนี่ว่าสัตว์คันใดเพ่ได้อันนั้นแล้วมันได้ตัดหมดอ่ะ
ใช่ละอืมได้เสียเงินเลยเลยแหละ
ได้ตัดทอเฮงได้ได้ต่อทอตลอด
อืมข้อหนึ่งกะ สามสี่พันกีบ ตัดตัดตัดต่อเลยเลย
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็จักเป็นตัวใด
บ่บ่
ตัวตัวนี้บัดนี้เนาะตัวนอนอยู่หั่นบ่มานะ ตัวนอนอยู่บ่หรือว่าตัวยาวนี่
ตัวได้ก็ได้
มันจะมีตัวยาวนี่
อ๋ออะไรก็ได้ดอกมันมันเกียร์ตัวผู้นะมัน
แล้วก็จะมีตัวทอนะ
มีตัวผู้
โหยาวทอดหอดผูก
โอ้ตัวนี้
จนค่ำเนาะ
มันบิดออกก่อนปะ
แน่ เห็นบ่
นี่เห็นบ่ขย้อนเพิ่นสิงอมือ
บอตัวสั้นนี่ก่อนใช่ไหม
ว่ามันหันบ่ได้เด้
หันบ่ได้เพราะว่ามันยาวหั้นนะ
จับคนเลยครับ
เออเออจับเลย
มามา
ผู้หนึ่งจับเทิงผู้หนึ่งจับลมอ่า ไป
ก่อนลง
อืม
เอาจัง
เขาต่อเอาสาย
อ่ะ
หลายส่วนคอยเอ้ย
แล้วต่อ
หลายคนซอยกันพี่น้องเอ้ย
อืม
รบกวนบ่นานนะคะมีมีบ่นานแล้วป้ามีแต่ผู้หญิงเฮาแม่เอ้ย <laughs>
อันนี้พอจังอยากได้ลูกผู้ชายเลย
คือมันจำแล้วเนี่ยนะ
ยัง
เชียนเชียนเบิ้ง เชียนเบิ้งมันจะเป็นพักของมันที่
มันไปยกท่อได้ จับได้ไหมบ่ดึงขึ้นอีกนี่ฮะเออ
จับไปดิ
อันนี้เป็นท้อสุดท้ายเลยแล้วนี่เนาะ
แมน
ฉีแล้วเร็ว
เนี่ยนี่มันแต่นี่
เอารถเอารถเอารถ
อยู่เถิง จะรอมันหันมือจะได้บ่หนาเลย
ดึงที่ดึงที่เอาเดี๋ยว
ป้าตัวนี้มันนี่บ่
เออดึง
ปะสายไฟนะปะดึงตัวนี้
เอาดึงมัน
ปะปะปะก่อนสายไฟนะ
เอาเอา
เออมาอยู่ที่สายไฟนี่จำได้
เออนี่ตำแหน่งนี้บ่
เออตำแหน่งตัวอันนี้นะ
เอามันไม่ใช่จังแต่กันนี่
ตัวนี้ก็ป้าโลดอันนี้ค่ะ
เออหยุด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 
มันมีมันมันมีแหวงมันดิ
ฮะ
เอาลงก่อนลงลงก่อนลงลงก่อนลงก่อนมาหอดเลยก่อน
อืม
เออ
ต้องหามองอันนั้น
มันมีแหวงบ่
พอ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 
มันวะ
จับตัวนี้พอจับสาย
นี่ดิมันก็มีนี่
นี่ก็ล่องล่องจนสุดนี่แหละนี่เด้พอดีได้บ่น่ะเออนี่เด้แล้วได้
อ้าวเร็วเร็ว
เนี่ย นะ
เอามาใส่นี่
มันบ่มีเฮาอันนี้ฮะพี่มันหักแล้วตัวนั้นค่ะ
เปลี่ยนวาล์วใหม่วะมันเป็นวาล์วอะไรตัวนี้
ฮะ
แล้วก็อันนี้เอากาวได้อยู่
บ่ถึกบ่ อยากว่าว่าตัวนี้เอาขึ้นนี่นะเอาขึ้นนี่นะนี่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  ยามันยามันตัวนี้ฮะ
ตัดเลยบ่
ตาตัวนี้ถิ่มนี่ว่านะนี่
เออ
ฮะตาตัวนี้ถิ่มมันบ่ลงก็บอกแล้ววางนี้
เอามาตัวนี้ได้ใช่
ฮะ ก็ก็มุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะจนค่ำทับเลย
มามาขอดขอดขอดอีกพอ จะดึงขึ้นดึงเรื่องนี้ขึ้นนั่น เอาที่ขอดตรงนี้
มีปู่ตาเมฆแล้วก็พ่อตาเมฆมาซอย
ว้ายหายนี่
กูอยู่บ่
เอาแต่บอกนั่นนอนแต่เห็ดนี่นะ
อยู่พี่จิ๊บจิ๊บอย่าดึงเข้าไป ผูกเลยเนาะ ขอดก่อน
ซึ่งที่
ขอดก็ได้จะผูกธรรมดา
เออก็ขอดก่อนแหละขอดเฮ็ดคือเขาขอดนะ
พอแล้วเนี่ยพอแล้วนั่นก็ได้เออ
ปะดู
พอพอแล้วมัน เอาใช่ไหม
ปิดก่อนตัวเทิง เปิดตัวเทิงก่อน เปิดไปเปิดได้เปิดได้ได้มัน
ลองบ่บัดนี้
เดี๋ยวลองดู
สรุปแล้วคือบ่ได้เนาะแม่นบ่
บ่ดีซ้ำเพราะว่ามัน เอาได้ลงไปแล้วแล้วก็เสียบไฟก็เซฟตี้คัทลั่นคือเก่ามื้ออื่นจังสิ
เอาไปแบ่งใหม่
เพิ่นใหม่อีก
<laughs> โอ้ขอบมุกขอบใจหลายๆเอ้ยบ่าวนาเอ้ย
ใจหลายๆบ่นะ
มากดจนค
มื้อนี้มันก็ค่ำก่อนเนาะ
แม่น
ค่ำพ่อวงก็สิมาช่วยเบิ่งดอก
บาวฝรั่ง
แต่ว่าพ่อวงกับเพิ่นมาค่ำบ่ได้
ตะเมฆแน่มาซอยมื้อนี้ค่ะขอผู้ขอบใจเพิ่นหลาย
คลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทในเด้อจ้า ทางพี่เนี่ยบ๊ายบายจ้า
ได้เนาะ